สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวันอีกครั้งนะคะ วันนี้วันนี้มามีสินค้ามาแนะนำนะคะ คือผักผลไม้ที่สดๆออร์แกนิกมาจากสวนของคุณยายคุณตานะคะ ข้างหน้าคือผักคะน้าผักกวางตุ้ง ถุงละ 35 3ถุงร้อยข้างหน้าของวันนี้คือฝรั่งนะคะลูกละ 10 บาท อันนี้คือกล้วยค่ะกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอม หวีละ 50 บาท ข้างหน้าจะเป็นมะนาวนะคะลูกละ 1 บาท หรือไม่ก็ซื้อเป็นกิโลค่ะ อันนี้คือสับปะรดลูกละ 30 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิวก็มีสินค้าจะมาแนะนำทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นผักผลไม้ออร์แกนิกนะคะ อย่างแรกด้านหน้าทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นผักกวางตุ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นผักคะน้าค่ะ ถุงละ35 บาทนะคะ ซื้อ 3 ถุงราคา 100 บาทนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีฝรั่งค่ะ แล้วก็กล้วยนะคะ ฝรั่งนะคะ เราจะขายลูกละ10 บาทค่ะ แล้วก็กล้วยเราจะขายหวีละ 50 บาทค่ะ ด้านนี้ก็จะมีสับปะรดนะคะ ซึ่งสับปะรดก็ลูกละ 30 บาทค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นผักผลไม้ออร์แกนิกนะคะปลอดสารพิษนะคะ รับรองว่ารับประทานไปนะคะ จะมีแต่ประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายนะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะที่เรามาขายผักผลไม้นะคะ นี่ก็จะเป็น สิ่งที่เราจะได้ใน1ใน 5 ข้อที่เรามาฝึกบริษัท confirmedtour นะคะ ที่วันนี้มาพูดนะคะ ข้อแรกที่เราได้เลยก็คือเรื่องของการพูดค่ะ นั่นอยู่ในข้อที่ 3 ค่ะ เพราะว่าวันนี้ที่เรามาพูดก็คือเราได้ฝึกฝนในเรื่องของการพูดการขายด้วยค่ะ
ซึ่งในข้อนี้อยู่ข้อ 3 ค่ะ ซึ่งข้อ 3 คือการกล้าแสดงออกค่ะ การพูดหรือการ present ซึ่งวันนี้เราก็มา present สินค้าของเราค่ะ แล้วก็ ยังรวมอยู่ในข้อ 5 คือการเป็นนายตัวเอง คือเรามา present สินค้าของเรา แล้วก็การขายของเราค่ะ
และอีกข้อหนึ่งที่เราได้นะคะ ก็คือข้อที่ 2 ค่ะในด้านของเทคโนโลยีค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเป็นวิดีโอใช่ไหมคะ แล้วก็มีการตัดต่อคลิป มีการออกมาเป็นสื่อวิดีโอขึ้นมาค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ